สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะนี่ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ พามาชมบอนสีในสวนนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะสำหรับการสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรหาหนูโดยตรงได้นะคะ ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ก็มีปลายทางนะคะ ใครไม่สะดวกโอนสามารถสั่งแบบปลายทางได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ 60 บาทนะคะสำหรับอันนี้จะออกโทนประมาณสีน้ำตาลดำเหลือบๆนะคะ นี่น้ำตาลดำแดงเนี่ยค่ะ สีเขาจะเหลือบๆนะคะ เป็นไม้สีออกเพิงๆนะคะ ก็จะมีแบ่งต้นละ 60 บาทสำหรับกระถาง 4 นิ้วนะคะ เป็นลูกไม้ผสมมาจากพรพะล่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ไก่แดงนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งแจ่มนะคะ ไก่แดงเม็ดจะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งต้นลูก 90 บาทนะคะ 90 บาทสำหรับไก่แดงนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้หัวของพระลักษณ์หน้าทองนะคะ พระลักษณ์หน้าทอง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ พระลักษณ์หน้าทองค่ะ นี่อันนี้ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ สวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไก่แก้วมาลัยทอง ก็จะกัดออกแดงๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อสีเปอะสวยมากนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูหัวค่ะ ขนาดหัวก็จะประมาณนี้นะคะ หัวโตเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ไม่มีชื่อนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้ยุทธหัตถีนะคะ เป็นไม้หัวนะคะ ตัวนี้มีหัวแล้วเนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ ยุทธหัตถีต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 170 บาทนะคะ เป็นไม้หัวนี่นะคะ อันนี้หมอจินดานะคะ หมอจินดา อันนี้เหมือนจะเป็นหัวสองต้นคู่นะคะ ใครรับนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 110 บาทนะคะ 110 บาท หมอจินดาค่ะ เนี่ยค่ะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นนางรากสดนะคะ ฟอร์มนี้จะเป็น 150 บาทนะคะ เป็นนางรากสดไม้หัวนะคะ ป้ายเรียบร้อยแบบนี้นะคะ 150 ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีพระยาพันวังนะคะพญาพันวัง ไม้หัวจะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะสำหรับพญาพันวัง อันนี้จะกัดเต็มฟอร์มกัดแดงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ไก่ฮาวายนะคะ ไก่ฮาวายนี้ใบนี้เพิ่งกลางนะคะ ไก่ฮาวายเวลาโตขึ้นก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นนางรากสดแบบไม่ป้ายนะคะ ถ้าไม่ป้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ นางรากสดไม่ป้ายค่ะ นี่นะคะ ก็ทรงใบจะเหมือนนางรากสดทุกอย่างสีออกเหลือบๆเหมือนกัน แต่จะไม่มีป้ายแดงมานะคะ อันนี้เป็นเทพเทวานะคะ อันนี้จะเป็นแบบไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้ายก็จะแดงมาเฉยๆไม่มีป้ายชมพูค่ะ ใครสนใจนะคะ ไม้หัวเอาไปอยู่ที่ราคา ขออยู่ที่ 60 บาทละกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้สีชมพูค่ะ นี่เพชรจินดานะคะ เพชรจินดา ไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ มีหูใต้ใบนะคะนี่ ไม้หัวเหมือนกันนะคะ เพชรจินดานี้อยู่ที่หัวละ100 บาทนะคะ เพชรจินดา นี่อันนี้สักกะนิมิตนะคะ ฟอร์มกอเลยนะคะ หนูเห็นโคนต้นนี้อยู่ประมาณ3ต้น4ต้นนะคะ นี่3ต้นขั้นต่ำใครสนใจนะคะสำหรับสักกะนิมิตอันนี้นะคะ เดี๋ยวเอากล้องลงไปพาไปชมนะคะ นี่มี1 2 3 3หน่อค่ะ สวยมากนะคะสักกะนิมิตกอนี้นี่ขออยู่ที่ราคาเอาไป150 บาทนะคะ ใบนี้มี2แฉกด้วยนะคะ อันนี้เป็นไม้หัวนะคะ ก็จะส่งแบบหัวติดใบนะคะนี่ค่ะ เพชรเจ็ดสี จะบอกว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เม็ดแดงเนี่ยค่ะ ที่จุดๆเนี่ยคือกัดทุกใบนะคะ ขึ้นอยู่ว่าใบนั้นจะด่างมากด่างน้อยนะคะ แต่เม็ดแดงขึ้นทุกใบค่ะ เวลาโตขึ้น ลูกไม้นะคะ เป็นสีโทนชมพูนะคะ อันนี้ขออยู่ที่เอาไป60 บาทนะคะ ใบค่อนข้างใหญ่เลย ลูกไม้ชมพู อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เป็นไม้ด่างแล้วก็กัดเม็ดสีชมพูจุดๆด้วยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ70นะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่าง นี่สัจธรรมนะคะ สัจธรรมเป็นไม้เปิดอีกชนิดหนึ่งนะคะ เอาไปหัวละ60 บาทนะคะสำหรับสัจธรรมค่ะ นี่มีชายชน1หัวนะคะ เพิ่งกลางใบเลยป้ายแดงนะคะ ต้นนี้ขอราคา100 บาทนะคะ ชายชนแอบกลางให้ดูป้ายสวยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เปิดนะคะ สวยมากใครรับนะคะ ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ลูกไม้เปิดขอเป็นรหัสตัว Y ค่ะ นี่อันนี้ตาละแม่จันทานะคะ ใครสนใจไม้หัวตาละแม่จันทาจะอยู่ที่70 บาทนะคะสำหรับไม้หัว แต่ถ้าสนใจเป็น4นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ เป็นสีชมพูขอบเขียวนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์ดารานะคะเสน่ห์ดารา เวลากัดแบบเต็มๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ แบบไม่ด่างก็จะกัดประมาณนี้เลยนะคะเสน่ห์ดารา ก็มีแบ่งนะคะ ต้นละ80ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะ เป็นตับจังหวัดที่เป็นไม้ป้ายนะคะ จังหวัดมุกดาหารค่ะเนี่ยค่ะ พระโมคคัลลานะนะคะ นี่เวลาโตเขาก็จะกัดแดงๆนะคะ มีแบ่งอยู่ที่ราคา4นิ้วนะคะ ต้นมีต้นลูกต้นเล็กนะคะ แบ่ง4นิ้วอยู่ที่40 บาทค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ รหัสงองูนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ รหัสงองูค่ะ ออกสีชมพูเปิดๆแบบนี้นะคะ อันนี้มีจำนวนนะคะ ผ่ามาเหมือนกันเด๊ะเลยนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกำปั่นทองนะคะกำปั่นทองไม้ด่างนะคะด่างชมพูเหมือนกันกำปั่นทองอยู่ที่กระถาง4นิ้วนะคะเอาไป150 บาทนะคะกำปั่นทองค่ะทองนะคะวังทองต้นละ100 บาทอันนี้เป็นไม้กระดูกนะคะสำหรับวังทอง อันนี้ไก่นะคะมีชื่อว่าไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์เอาไปต้นละ35 บาทนะคะสำหรับไก่เจ้าเล่ห์กัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะ พญาเสวตนะคะพญาเสวต35 บาทนะคะไม้ใบเล็กฟอร์มเล็กนะคะตัวนี้นี่ค่ะเป็นไม้เก่านะคะต่อไปนะคะอันนี้ไม้ใบแข็งแล้วก็เป็นไม้ใบเงานะคะมีชื่อว่าองคุลีมานอันนี้กัดแดงนะคะก้านดำแบบนี้นะคะ เริ่มมาแล้วค่ะเริ่มกัดแล้วนะคะอันนี้คือองคุลิมานไซส์4นิ้วนะคะให้ไปราคาต้นละ50 บาทนะคะองคุลิมานค่ะนี่เป็นลูกไม้ผสมพรพะร่วงนะคะสีจะออกโทนน้ำตาลนะคะสีเพิงๆอันนี้เดี๋ยวก็จะออกสีเปิดมาด้วยนะคะสำหรับลูกไม้ผสมพรพะร่วงนะคะให้ไปต้นละ60 บาทนะคะ60 บาทสาวโพธารามนะคะสาวโพธารามตอนเด็กจะเขียวทั้งใบแบบนี้เลยนะคะพอโตขึ้นกัดขาวนะคะเอาไปต้นละ40 บาทนะคะสาวโพธารามนี่ค่ะ เนี่ยค่ะไก่แดงเริ่มกัดกันมาบ้างแล้วนะคะจะอยู่ที่ราคาต้นละ90 บาทนะคะสำหรับไก่แดงนะคะตัวนี้ต่อไปนะคะรหัส A55 นะคะ A55 เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ชมพูใบใหญ่นะคะต้นละ60 บาทนะคะรหัส A55 อันนี้มีจำนวนนะคะเป็นไม้ผ่ามาค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นมนเทียนทองนะคะ สวยมากนะคะยิ่งได้ฝนสียิ่งแจ่มนะคะตัวนี้มนเทียนทอง นี่ก็วันนี้มี4นิ้วมาแบ่งนะคะนี่ตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ90 บาทอันนี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะนี่ค่ะมนเทียนทองนะคะไม้เก่าใบยาวนะคะยิ่งโตจะเห็นได้ว่าเขากัดสีสวยมากนะคะตัวนี้กัดออกส้มๆแดงๆนะคะมนเทียนทอง ข้างๆกันก็จะเป็นหมอยอดเดชนะคะสีชมพูชมพูนะคะ สำหรับหมอยอดเดชไม้ใบแข็งนะคะมีแบ่งต้นละ80 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ นี่สวยเลยนะคะเวลาอยู่แบบรวมกันอันนี้เป็น หล่อน้ำในกะละมังนะคะแถวเดียวเนี่ยค่ะล็อกกำแพง นี่อันนี้จอมก็เริ่มฟื้นแล้วค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะอันนี้ตับเดือนนะคะต้นละ100 บาทตับเดือนนี่จะเป็นใบกลมทั้งหมดเลยนะคะชบาแก้วนะคะชุดใหม่ก็เพิ่งเริ่มโตนะคะฟอร์มพุ่มเตี้ยๆแบบนี้นะคะ4นิ้วขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไป100 บาทนะคะชบาแก้วจะเป็นไม้โทนชมพูนะคะอันนี้ลูกไม้ชมพูกระดูกดำนะคะเป็นไม้คู่ฝักกับต้นที่ไปประกวดมาสีแดงนะคะอันนี้จะออกพื้นชมพูกระดูกดำตอนเด็กจะยังกระดูกไม่ชัดนะคะเดี๋ยวพอโตขึ้นกระดูกชัดค่ะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะอันนี้ลูกไม้ ม่วงชมพูของหนูเองนะคะเริ่มออกแล้วมีต้นลูกออกอยู่2ต้นนะคะใครสนใจนะคะหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะสีหวานมากนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเวลาโตขึ้นเป็นไม้ใบใหญ่นะคะอันนี้นะคะเป็นเพชรไพลินนะคะเพชรไพลินอันนี้จะออกโทนชมพูเนี่ยค่ะหวานๆเลยนะคะ เริ่มกัดแล้วนะคะสำหรับโทนชมพูของเพชรไพรินนะคะใครชื่นชอบอันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะเพชรไพลินค่ะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการจะอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะสำหรับม่วงมหาการฟอร์ม4 นิ้วนะคะต่อไปนะคะไม้ป้ายแดงเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะเท้าหิรันพนาศูนย์จะอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะเขียวป้ายแดงไม้เก่ามีจุดด้วยนะคะตัวนี้อันนี้มีชื่อว่าสำเภาเงินนะคะเป็นใบหอกนะคะลวดลายสวยนะคะลายกระดูกสวยอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะสำหรับสำเภาเงินค่ะ หนุมานจองถนนนะคะต้นละ40 บาทสีเริ่มกัดมาแล้วนะคะเขาจะกัดออกแดงๆแบบนี้นะคะหนุมานจองถนนค่ะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นี่ค่ะทองประกายแสดนะคะสีออกส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคากระถางละ100 บาทนะคะสำหรับฟอร์ม4 นิ้วนี่ไผ่โทนชมพูเปิดนะคะต้นละ35 บาทอันนี้เป็นไผ่แท้นะคะมีไซส์35กับไซส์50นะคะใครสนใจสามารถสั่งได้เลยไผ่แท้จะใบแคบประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ใบค่อนข้างเท่ากันนะคะความกว้างของใบอันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะนี่แดงก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะหน้าใบอันนี้จะเป็นแบบหลุดแข้งนะคะพระโมคคัลลานะอันนี้ขออยู่ที่40 บาทนะคะเผื่อใครไม่ชอบไม้แข้งนะคะบางคนไม่อยากเลี้ยงไม้กาบนะคะก็อันนี้จะเป็นแบบหลุดแข้งกัดแดงนะคะหัวใจมังกรนะคะหัวใจมังกรต้นละ60 บาทนะคะสำหรับหัวใจมังกรกัดออกแดงๆนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะ กาบนะคะเทพดาราสีชมพูค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะเทพดารา อันนี้จะเป็นเทพเทวานะคะเทพเทวาอันนี้เป็นแบบป้ายนะคะป้ายสวยเลยวันนี้มีมาแบ่ง2ต้นนะคะต้นละ100 บาทนะคะเทพดารานะคะนี่เดี๋ยวให้ชมอีกต้นหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้นะคะเพชรมณีเพชรมณีจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะเพชรมณีค่ะอันนี้บันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ต้นละ60 บาทนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์เป็นไม้ชื่อมงคลนะคะตระกูลที่ลงท้ายด้วยทรัพย์เนี่ยมีเยอะมากนะคะบันดาลทรัพย์ค่ะนี่ เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายพระเนตรนะคะยังสั่งได้นะคะสายพระเนตรเป็นไม้กัดแดงตอนนี้มีแบ่งทั้ง2ไซส์นะคะคือ4 นิ้วที่หนูถืออยู่นะคะต้นละ100 บาทนะคะตัวนี้สายพระเนตรแต่ว่าถ้าเป็นไซส์โตขึ้นมาอีกก็จะเป็น6 นิ้ว 260 บาท อันนั้นจะเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ ดารารายนะคะ ต้นละ 50 บาท ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆเลยนะคะ สีสวยแล้วก็มีเม็ดแดงขึ้นนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นใบกลมกันบ้าง เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ ต้นละ 80 บาทนะคะสำหรับเรียกทรัพย์ใบกลมนะคะ ตัวนี้ฟอร์มเตี้ยเลยนะคะ ใบกลมๆค่ะตัวนี้เรียกทรัพย์นะคะ นี่ค่ะ สาวเมืองสิงห์นะคะ ใครรออยู่ตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ กัดชมพู สาวเมืองสิงห์ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ เขาจะกัดจากกลางใบก่อนนะคะ ตัวนี้ นี่เมืองใหม่กำลังสวยเลยนะคะ ต้นละ 80 บาทนะคะสำหรับเมืองใหม่ก็เป็นไม้ใบกลมนะคะ ต่อไปนะคะ ไก่เมลีนะคะ กัดหน้าชมพูมาแล้วค่ะ ต้นละ 50 บาทนะคะ ไก่เมลีค่ะ นี่ค่ะพออยู่เป็นกลุ่มสวยมากนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ รหัสเบอร์ 9 นะคะ เบอร์ 9 ให้ไปต้นละ 70 บาทนะคะ ตัวนี้สีสวยมากนะคะ เบอร์ 9 สวยมาก อันนี้มนกิติยานะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะ ไม้ใบยาวมนกิติยาค่ะ ไก่ตัวงามนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับไก่ตัวงามกัดหน้าส้มเริ่มกัดมาแล้วนะคะไก่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่สวรรค์กัดแดงนะคะ ตัวนี้เป็นไม้แข็งใบแข็งก้านแข็งค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะคะ ตัวนี้เอาไปต้นละ เอาไป 70 บาทแล้วกันนะคะ ไก่สวรรค์เพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มค่ะ สีสวยนะคะตัวนี้ นี่อันนี้เทพนรสิงห์นะคะ ใครอยากได้อันนี้จะเป็นแบบมีแข้งนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ เทพนรสิงห์ค่ะ กัดชมพูนะคะ เขาสมิงนะคะ เขาสมิงให้ไปอยู่ที่ต้นละ 70 บาทนะคะ เขาสมิงจะเห็นได้ว่ากัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะนี่ไม้ตัวนี้สวยมากนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มสีเข้มขึ้นเปิดขึ้นนะคะไม้ตัวนี้คือฟ้าสางนะคะ ยิ่งได้แสงยิ่งดีนะคะ ตัวนี้เอาไปต้นละ 100 บาทนะคะ ฟ้าสางค่ะ สีสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นจังหวัดนครปฐมนะคะ สีชมพูล้วนเลยใบไทย เอาไปต้นละ 35 บาทนะคะสำหรับจังหวัดนครปฐมค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ ให้ไปต้นละ 60 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูนะคะ ม่วงจรัสสกุลนะคะ ตัวนี้เป็นไม้โทนม่วงใบหยักๆนะคะ ต้นละ 60 บาทนะคะ ม่วงจรัสสกุลค่ะ โทนม่วงแล้วก็เส้นใบออกขาวๆนะคะ อันนี้ไผ่นะคะ มีชื่อว่าไผ่ลุ่งอรุณนะคะ ไผ่ลุ่งอรุณ อันนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ใบดกๆนะคะ ฟอร์มเตี้ย อันนี้ขอต้นละ 90 บาทนะคะ มีชื่อค่ะ ชื่อไผ่ลุ่งอรุณนะคะ เพชรสุวรรณโชตินะคะ ไม้แลในอดีตนะคะ ตัวนี้เพชรสุวรรณโชติเป็นไม้ด่างนะคะ เคยขึ้นไปแตะหลักแสนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาไม้กลับมาปกตินะคะ สามารถจับต้องได้แล้วนะคะ เพชรสุวรรณโชติด่างนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะนี่ค่ะ ด่างสวยนะคะแล้วก็มีเม็ดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะโทนจะกัดออกส้มๆนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาต้นละ50 บาทนะคะเป็นลูกไม้ไก่ส้มนะคะนี่ค่ะกัดหน้ามาแล้วนะคะตัวนี้นี่ค่ะอันนี้สีมหาโพธิ์นะคะต้นละ50 บาทนะคะเริ่มชมพูมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะฟอร์มเตี้ยๆนะคะสำหรับสีมหาโพธิ์ต้นละ50ค่ะใบโพสวยนะคะอันนี้ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วต้นละ100 บาทนะคะสำหรับธาตุบางแก้วนะคะตัวนี้อุณหภูมินะคะเป็นแดงเงานะคะตัวนี้เป็นแดงทั้งใบเลยต้นละ50 บาทนะคะสุวรรณภูมิค่ะอันนี้นะคะเป็นยักษ์ตีชดานะคะยักษ์ตีชดาพื้นใบจะเขียวตอนเด็กนะคะแล้วก็กัดสีออกชมพูชมพูเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะยักษ์ตีชดาอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะตัวนี้อันนี้โชคทวีวันนะคะต้นละ100 บาทนะคะโชคทวีวันจะป้ายชมพูใบผิวๆแบบนี้นะคะต้นละ100ค่ะเป็นลูกผสมนพเก้ากับอะไรอีกอย่างหนูไม่แน่ใจนะคะตัวนี้ก็เขาจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะสำหรับโชคทวีวันต่อไปนะคะแดงข้างในขอบข้างนอกจะเป็นสีเขียวอันนี้มีชื่อว่าองค์หญิงธัญฉัตรนะคะองค์หญิงธัญฉัตรให้ไปอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะองค์หญิงธัญฉัตรทรงใบจะออกรีๆหน่อยนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะไม้โทนเข้มค่ะพลอยชมพูอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไซส์4 นิ้วค่ะนายทองเหม็นนะคะต้นละ50 บาทนะคะนายทองเหม็นก็จะเป็นพื้นออกแดงเขียวนะคะบนพื้นใบใบผิวๆนะคะสำหรับนายทองเหม็นเอาไปต้นละ50ค่ะถกลพระเกียรตินะคะ4 นิ้วจะอยู่ที่ราคา100 บาทอันนี้เป็นพื้นขาวแล้วก็มีจุดแดงกระจายทั่วใบนะคะถกลพระเกียรติค่ะอันนี้นะคะพญาขอมนะคะให้ไปต้นละ80 บาทนะคะพญาขอมเป็นโทนดำนะคะตัวนี้ดำดำน้ำตาลค่ะตัวเนี้ยหรือว่าเรียกโทนเข้มนั่นเองโทนแดงกันบ้างอันนี้เป็นแดงเงานะคะใบกลมๆป้อมๆแบบนี้นะคะมีชื่อว่าชนะมารนะคะชนะมารให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะชนะมารหน้าใบเขาจะแดงเงานะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นตับจังหวัดนะคะจังหวัดนครปฐมนะคะเอาไปต้นละ35 บาทเป็นไม้ใบไทยนะคะสำหรับจังหวัดนครปฐมต้นละ35เท่านั้นค่ะ นกวายุพักนะคะยกวายุพักอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะนกวายุพักจะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้ไก่อัมพันธ์นะคะไก่อัมพันธ์เอาไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่อัมพันธ์ลายเขาจะเป็นขีดแดงๆนะคะตัวนี้ มีซับนะคะ มีซับอันนี้ไม้กระดูกเหมือนกันนะคะ เป็นตระกูลลงท้ายด้วยซับนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ มีซับค่ะ อันนี้อภิมหึมามหาเศรษฐีนีนะคะ ชื่อยาวมากนะคะ ตัวเนี้ยหนูตัดป้ายยาวเป็นพิเศษเลยนะคะ ตัวเนี้ยใครสนใจนะคะ ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆค่ะ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ